สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นเครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับจานคู่นี้เป็นแบบลูกปืนนะครับใส่ลูกปืนทั้งหมด24ลูกนะครับผม ขาหนึ่งก็4ลูกนะครับ รุ่นนี้จะหน้ากว้าง1เมตร30นะครับหน้ากว้าง1เมตร30ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่25เซนนะครับ25เซนไล่กันไปเลยครับ จานแหวกนี้ขนาด10นิ้วใหญ่นะครับขนาด10นิ้วใหญ่10นิ้วใหญ่นะครับผมแบบลูกปืน10นิ้วใหญ่ครับ ถังข้าวก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ ใส่ได้ถังละประมาณ10กิโลขึ้นไปนะครับ10กิโลขึ้นไป ข้าวจะลงเป็นหลุมนะครับหลุมละประมาณ 5-6 เมตรต่อหลุมแล้วจะห่างประมาณ20เซนนะครับ 20-25 เซนครับเวลาข้าวลงครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบเบรกนะครับนี่ เบรกถ้าดึงขึ้นมาก็คือเบรกนะครับ ถ้าดึงลงก็ไม่ได้เบรกครับ ล้อด้านไอ้จานด้านในก็จะหมุนเหมือนเดิมนะครับ นี่คือด้านหลัง จะมืดๆหน่อยครับ ตัวนี้ก็เป็นขากบดินให้ไปกบข้าวนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็พัฒนามาใหม่นะครับเป็นระบบลูกปืนนะครับ ลูกปืน แบบจานแบบบูทก็มีนะครับ ทางร้านจะมีทั้งแบบบูทแล้วก็ แบบลูกปืนนะครับผมมีทั้งหมด2รุ่นนะครับ ขากระทู้ก็มีนะครับ ตัวนี้คือสินค้าเข้ามาใหม่ครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง ครับผมถ้าอยู่ไกลนะครับเราจัดส่งทางไปรษณีย์ให้ได้นะครับส่งได้ทั่วไทยครับ แล้วก็ถ้าอยู่ใกล้เราก็ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านได้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-469-9224 ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ